โอเคครับ หลังจากที่เราทราบวิธีการคำนวณค่า output ของฟังก์ชันแล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้พร้อมๆกัน ในตัวอย่างนี้เรามีฟังก์ชันอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับ คือ f of x มี output เท่ากับ 2x บวก10 และ g of x มี output เท่ากับ 3 เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราทราบนิยามของ 2 ฟังก์ชันคือ f of x และ g of x ตัวนี้แล้ว เราสามารถคำนวณค่าต่อไปนี้ได้หรือไม่ ตัวแรกคือ f of 3บวก g of 2นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า input ของฟังก์ชัน f เนี่ยเปลี่ยนเป็น 3 และ input ของฟังก์ชัน g เปลี่ยนเป็น 2 แน่นอนว่าส่วนแรก f of 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ x ซึ่งถูกแทนค่าด้วย 3 แล้ว แล้วก็บวกด้วย 10 อันนี้คือตัว f of 3 นะครับ ส่วน g of 2 เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ input ของฟังก์ชัน g เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นตัวเลข2นะเปลี่ยนจาก x เป็น 2 เรามาดูว่า g of x นะ g of x ของเราเนี่ยนิยามว่ายังไง g of x เราบอกว่าเมื่อ input ของฟังก์ชัน g เนี่ยคือตัวแปร x เนี่ยครับมีค่าใดๆ เป็น x ใดๆ g of x จะเท่ากับ 3 หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยน g of 2 นะครับ สมมติเราดูตัว g of 2 g of 2 เนี่ยเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนทุกๆค่า x ทางด้านขวามือนะเปลี่ยน x เป็น 2 ไปด้วย แต่ตอนนี้ด้านขวามือของเราเนี่ยหรือ g of x ของเราเนี่ยด้านขวามือมันไม่มี x อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น g of x ของเราจะมีค่าเท่ากับ 3 เหมือนเดิม ไม่ว่า x เราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตัวอย่างของฟังก์ชัน g of x เนี่ยเราเรียกว่าฟังก์ชันคงที่หรือว่า constant function นะครับ กราฟของ g of x จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือแกน x นี่คือแกน y ส่วนตรงนี้นี่คือ 3 y มีค่าเท่ากับ 3 ไม่ว่า x จะมีค่าเท่าไหร่ x เป็น 0 y ก็เป็น 3 นะครับ x เป็น 1 y ก็เป็น 3 เพราะฉะนั้น g of x ของเราเนี่ยกราฟของมันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ แปลว่าไม่ว่า x จะเป็นค่าใดๆนะครับ g of x เท่ากับ 3 เสมอ อันนี้ก็เรียกว่า constant function เวลาทำงานเกี่ยวกับเจ้าตัว constant function นี้ต้องจำกราฟลักษณะนี้ให้ได้นะครับ โอเค เรามาพูดถึงตรงนี้ต่อ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 นะครับ บวก 3 เพราะงั้น output ของตัวอย่างที่1เนี่ยออกมาเป็น 19 นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กัน เดี๋ยวขออนุญาต copy เจ้าตัวฟังก์ชัน f of x และ g of x นิดนึงนะครับ ตอนนี้เราให้ f of x เนี่ยคือ 2x บวก 10 และ g of x ของเราเท่ากับ 3 นะครับ โอเค พอมาตัวอย่างข้อที่ 2 คือ f of ลบ5เราก็จะได้ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 2x ซึ่งกลายเป็นลบ5ไปแล้ว 2คูณกับลบ5บวกด้วย 10 แล้วก็บวกกับ g of 10 ซึ่งตอนนี้ g of x เราเป็นค่าคงที่งั้น g of 10 ของเราก็เป็น 3 เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ออกมาก็จะเป็น 0 บวกด้วย 3 มีค่าเท่ากับ 3 ต่อมาเรามาลองเล่นกับตัวแปรที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต copy นิยามของฟังก์ชันมาด้วยกัน จะได้ไม่ลืมนะครับ ตอนนี้เรา f of 2x f of 2x บวกกับ g of x กำลัง2 f of 2x ก็จะกลายเป็น 2 นี่นะครับ ตามนิยามนี้ 2 คูณกับ x ซึ่งเปลี่ยนเป็น 2x ไปเรียบร้อยแล้วนะครับบวกกับ 10 อันนี้คือ f of 2x แล้วก็บวกกับ g of x ซึ่งแน่นอนว่า g of x เราเป็นค่าคงที่งั้นไม่ว่า input เราจะเป็น x เป็น a เป็น b อะไร ตรงนี้ g of x square ก็เท่ากับ 3 เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ สุดท้ายแล้วพอเราทำการจัดรูปตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4x บวก 10 บวก 3 ก็เป็นบวก 13คราวนี้เรามาดูเทอมที่น่าสนใจแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังเริ่มแนะนำนะเจ้าตัว expression นี้ก็คือ f of x บวก h ลบด้วย f of x ส่วนด้วย h เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้บ่อยมากนะครับในส่วนแรกของวิชา Calculus อ่ะเรามาดู f of x บวก h กันก่อน เนื่องจาก f of x คือตัว 2x บวก 10 ดังนั้น f of x บวก h ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับ input x ตอนนี้ซึ่งเปลี่ยนเป็น x บวก h ไปแล้ว บวกด้วย 10 อันนี้คือส่วนเทอมแรกนะครับ อันนี้คือ f ของ x บวก h f of x บวก h แล้วก็ลบด้วย f of x ซึ่งตามนิยามเลย f of x ของเราก็คือ 2x บวก 10 แบบนี้ ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย h โอเค เพราะงั้นในส่วนของที่เป็นเศษเนี่ยเราก็ได้ออกมาเป็น 2x บวก 2h บวก 10 ลบด้วยในวงเล็บคือ 2x บวก 10 โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย h ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตรงนี้เป็นโน้ตของ f of x กับ g of x ที่ผมcopy เอาไว้นะโอเคเมื่อเราจัดรูปแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปของ 2x ลบ 2x หายไปเหลือ 2h ส่วน h ดังนั้นค่าทั้งหมดนะครับที่เราต้องการคำนวณในตัวอย่างที่ 4 เนี่ย เมื่อเราทำการจัดรูปแล้วก็จะเหลือมีค่าเท่ากับ 2 โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ ข้อที่ 5 บ้าง ผมให้คุณลองหยุดนะครับ หยุดวิดีโอชุดนี้ไว้สัก 1 หรือ 2 นาทีนะครับ แล้วแต่ว่าเวลาที่คุณจะใช้ในการคำนวณมีค่าเท่าไหร่ แล้วมาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ตัวของ g of x บวก h ลบด้วย g of x ส่วนด้วย h เนี่ย สุดท้ายแล้วมีค่าเท่าไหร่ ลองทำเองนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนจะได้ตามนี้ เนื่องจาก g of x นะครับ g of x เนี่ยเป็น constant function เมื่อมันเป็น constant function เนี่ยไม่ว่า input เราจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรนะครับ ตัวนี้ g of x บวก h ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ลบด้วย g of x ซึ่งเท่ากับ 3 เหมือนกันส่วนด้วย h เพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่าทั้งหมดเท่ากับ 0 นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้คำตอบนี้ด้วยตัวของตัวเองนะครับ เพราะว่า มันเป็นการเช็คคอนเซปต์ของเราว่าเราสามารถที่จะ ทำงานกับ constant function ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ก็โอเคแค่นี้นะครับ ต่อมาเรามาดู นิยามของฟังก์ชันแบบหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นมากนะครับ ในหัวข้อต่อไปเราจะพูดถึง compound function นะครับ compound function นี่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะตอนที่เราไปเอาไปหา derivative อนุพันธ์เนี่ยหรือเจ้าตัวลิมิตของฟังก์ชัน เพราะว่ามันจะมีลูกเล่นให้เราต้องคอยระวังเยอะพอสมควรนะครับอลองดูตัวอย่างนี้กันนะครับ ก็บอกว่า compound function เนี่ยเป็นฟังก์ชันซึ่งมีกรณีของ output ได้มากกว่า 1 กรณีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมกำหนดให้ f of x นิยามโดยเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้หมายความว่ายังไง เจ้าตัวนี้บอกว่า f of x ของเราเนี่ย ถ้า input x เรามากกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ f of x ของเรามีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก5แต่ถ้า x ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 10 และยังมากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะครับ f of x ของเรามีค่าเท่ากับ 7 ดังนั้นเนี่ยเราสามารถแบ่งกรณีของ output ได้เป็น 2 กรณีนะครับ ก็คือกรณีที่ 1 เมื่อ input x ของเรามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 output ของเราหรือค่าของฟังก์ชัน f of x จะมีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก5แต่ถ้า input x ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงตั้งแต่ 0 นะครับ จนถึงค่าบางค่าที่ยังน้อยกว่า 10 เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นกรณีที่2นะครับ output เรามีค่าเท่ากับ 7 ลองดูนะครับว่าด้วยนิยามลักษณะแบบนี้เราเข้าใจนะเราเข้าใจตรงส่วนการคำนวณค่า output ของ compound function มากน้อยแค่ไหน ลองดูตารางต่อไปนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะมีช่องนะครับ เป็นคอลัมน์แรกเนี่ยเป็นค่าของ x จะกำหนดค่า x มายกตัวอย่างเช่นตอนนี้ x เราเท่ากับ 10 5 11 3 แล้วก็ลบ4นะครับ ส่วน คอลัมน์ที่ 2 เป็นกรณีของ input นะจะให้พิจารณาว่ามันเป็นกรณีที่ 1 หรือกรณีที่2นะแล้วคอลัมน์สุดท้ายจะเป็นค่า output f of x เรามาดูพร้อมๆกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมให้ input x เท่ากับ 10นะครับ input x เท่ากับ 10 ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปในกรณีที่ 1พอดี ก็คือตอนนี้ค่า x ของเรามีค่ามากกว่าเท่ากับ 10 นะครับ ดังนั้นมันจะอยู่ในเคสที่ 1 หรือกรณีที่ 1 และ output ของเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ f of x ของเราจะมีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก5ดังนั้นเมื่อ x ของเราเป็น 10 f of x ของเราก็จะกลายเป็น 10กำลัง2บวก5หรือมีค่าเท่ากับ 105 นั่นเองนะครับ นี่คือไอเดียของการคำนวณ compound function ต่อมานะครับเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นถ้า x เท่ากับ 5 x เท่ากับ 5 เราจะเห็นว่ามันเข้าไปอยู่ในเคสกรณีนี้ก็คือ x มากกว่าเท่ากับ 0 และน้อยกว่า 10 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ 2 การที่ input ของเราเป็นกรณีที่2นะครับจะทำให้เราได้ว่า f of x ของเราเท่ากับ 7นะครับตามนิยาม โอเคครับ ลองหยุด Video Tutorial ไว้สักครู่นะครับ แล้วลองเติมข้อมูลลงในตารางให้ครบถ้วนแล้วกลับมาดูเฉลยพร้อมๆกัน โอเคครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้เฉลยตามนี้ เมื่อ x เท่ากับ 11 เราจะได้กรณีเป็นเคสที่ 1 นะครับ f of x ของเรามีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก5ตอนนี้ x ของเราเป็น 11 นะครับ เท่ากับ 126 เมื่อ input เราเป็น 3 input เราเป็น 3 จะอยู่ในกรณีที่ 2 ทำให้ output f of x ของเรามีค่าเท่ากับ 7 และเมื่อ input ของเราเป็นลบ4ปรากฏว่าไม่มีกรณีอะไรเลย อันนี้เป็นตัวอย่างว่าบางครั้งค่า input เนี่ยถ้ามันไม่ได้อยู่ในโดเมนของฟังก์ชันตามที่เรากำหนดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะคำนวณ f of x ได้นะครับ ดังนั้น f of x ตรงนี้จะไม่นิยาม ในกรณีที่ x เป็นลบ4โอเคนะครับ นั่นก็เป็นเนื้อหาของเจ้าตัว compound function